กราบก้มบังคมบาท พ่อแห่งชาติของปวงชน ทรงงานบันดาลดล ผ่านทุกทนทุกคนไทย พระองค์ผู้ทรงธรรม วิสุทธิล้ำสว่างใส สถิตสนิทใน เป็นหลักชัยใจประชา พ่อหลวงของปวงราช ประชาชาติปรารถนาบำบวงพวงมาลา น้อมนำมาถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางสุรีมีลักษณะ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงานราชการ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเมือง Ang Thong จังหวัด Ang Thong
ภูมิพลขอพระองค์ทรงพระเจริญ